ตัวจริงไม่ตรงปกเขาเรียกจกตา ตามอยไปตามอยไปตามอยมา ตัวจริงไม่ตรงปกเขาเรียกจกตาสงสัยจะแต่งรูปเยอะไปหน่อยผ่านแอปบ่อยๆ sorry นะฮะ ตัวจริงไม่ตรงปกเขาเรียกจกตา ตามอยไปตามอยไปตามอยมา ตัวจริงไม่ตรงปกเขาเรียกจกตาสงสัยจะแต่งรูปเยอะไปหน่อยผ่านแอปบ่อยๆขอโทษด้วยค่ะตบหน้าเข้าเน้นตาโตอีกหน่อย contour น้อยๆ ปรับผิวใสอีกหน่อยๆ โพสต์ภาพเลยค่ะ นี่หน้าสดนะคะ no filter จ้าแต่ลาลาแต่ลาลาแต่งจนรัวเบี้ยวเพื่อนเบี้ยวเอลเอสแบบแซบเยี่ยวใครก็เรียกว่ากูรูปารามาจารย์แห่งเมยตูถางเข้ามาใกล้ๆซูมเข้ามาอีกก็จับไม่ได้วิชาแต่งรูปนี้มันไม่ง่ายเลยคนสงสัยจนต้องถามว่าใช่หรือเปล่า น้องนี่ใช่คนเดียวกับในไอจีหรือเปล่า เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะใช่หรือเปล่า น้องนี่ใช่คนเดียวกับที่พี่ไลฟ์หรือเปล่า คนเดียวกันกับพี่ตัวจริงไม่ตรงปกเขาเรียก
วนวนกันไปมีคนที่มันแซบเดี๋ยวมึงก็รู้ว่าใครที่มันแสบอย่ามากวนตีนเดี๋ยวปากมึงมันแตก
เธอก็รู้ดีตอนนี้โลกมันแคบ ถ้าเธอใจถึงเธอก็ลองเข้ามาแลก